มืออื่นสอราชสี น้ำเขานะครับ มาริโอรับออเดอร์มือน้ำเขาอีกหนึ่งบ้างนะครับสำหรับนอรสิงห์ครับ เรียบร้อยไปแชทเรียบร้อยไป เรียบร้อยยังแล้ว ทำเวลาด้วยทำเวลาด้วย
ธุระการแจ้งเวลานำไปเด้อข้างหลังผมหาเวลาอยู่
ครับผมเป็นเสวนากันอยู่ครับ เรียบร้อยไปเรียบร้อยไป เอามาให้วัดอุณหภูมิให้นี่ แชทเรียบร้อยไปแชท
เฝ้าครับเฝ้าแบกนะครับแบกนะเปลี่ยนคนที่สามแล้วผู้แบกไม่เนี่ย
ที่เรียกคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐาน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานบอกกล่าวแม่นางน้อยธรณี ลูกหลานทีมงานพงษ์เจริญจากบ้านจากสมุทรภูเขาหลวง เรื่องรอยเกิน นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลาย ทุกทุกทุกมองปลอดภัย ขอทีมงาน พงษ์เจริญจงโชคดี ไปลูกไป ไปลูกไป จังหวะสุดท้ายที่อาการน่วยนาดนะครับ ต้องล่างต้องทิ้งเขายอดเขาข้อ ทิ้งว่างเร็วล่างไปลูกล่างไป ล่างไปลูก ไปอีก เวลา เอฟเรียบร้อย